One, two, three. One, two, three.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นค่ะที่นี่นะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้ว่ามันมีแหล่งเที่ยวแหล่งช็อปอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าจะหารู้ได้ไหมว่าเรานี่แหละค่ะ เป็นที่รวบรวมสถานที่เที่ยวสถานที่กิน อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราคืออะไร พวกเราก็คือ Khonkaen Zaab นะคะ .com นะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามพวกเรากันได้นะคะ ที่สามช่องทาง ค่ะก็อย่าลืมไปติดตามพวกเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Khonkaen Zaab นะคะ .com นะคะอีกที่หนึ่ง Facebook นะคะ หน้าแฟนเพจนะคะ ไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้อัปเดตที่กินของที่ขอนแก่นเนี่ยมากมายเลย อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย